โอ้มีฝั่งนี้ มีมาทางฝั่งนี้ มี
ครับ
ได้เลยได้เลยมาได้เลย พี่แบงค์ พร้อมค่ะ5 4 3 2อ่ะพี่แบงค์ลิเกออนไลน์
ครับ
MV ปล่อยไปแล้วเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยไปแล้วครับ ก็ดูจาก feedback แล้วก็คนชอบมากๆเลยครับทั้งเพลงทั้งดนตรีคำร้องและก็ MV ครับ
เออ
ก็ เป็นอย่างที่เราคิดไว้แหละครับว่า
อืม
ทุกคนได้ฟังได้ดูกันแล้วก็ รู้จัก
เออ
ตัวตนแบงค์แล้วก็รู้จักลิเกมากขึ้นผ่าน MV นี้
อืมทำงานหนักไหมคะกับพี่วงเดิม
โอ้ทำงานหนักไหมจริงๆแล้วก็ทุกคนตั้งใจหมดเลยครับแบงค์ก็เลยมองว่ามันไม่ใช่งานที่หนักแต่ว่าด้วยความที่เราตั้งใจแล้วก็อยากให้งานมันออกมา
อืม
perfect ที่สุดอะครับมันก็เลยเป็นสนุกเสียมากกว่าครับ
อืม อืมซึ่งก็ได้ตาม สิ่งที่เราต้องการ
ใช่ครับ
อืมจะมีอีกไหมคะซิงเกิลต่อๆไปกับทางพี่วงเดิม
โอ้ยังมีรออยู่ครับ
อืม
ก็เร็วๆนี้ครับจะได้รับฟังกันแบบต่อเนื่องเลยครับ
ติดตามเนาะ
รอติดตามครับแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตไว้ด้วยนะครับคอนเสิร์ต ลิเก on Air ตอนซีแน่แม่จ๋าครับ 30 สิงหาคมนี้ครับได้รับชมกันอย่างแน่นอนมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับ
ออนไลน์ ค่ะ อะล่าสุดพี่แบงค์ช่วยพี่น้องชาวแดนอีสานใต้แบบส่งก็บริจาค
ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแนวหน้านะครับ
อะฮะ ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดเลยครับติดตามข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจในทุกๆวันทุกเวลาครับเพราะว่าเราอยากให้ ไม่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับอยากให้แบบเฮ้ยมันจบแล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่แบบไม่ต้องมีการสูญเสียอะไรเงี้ยครับแต่ว่ารู้ว่าพี่ๆทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆคือถ้าไม่มีพี่ๆแนวหน้าทุกคนเนี่ย พวกเราน่าจะลำบากกันใช่ครับงั้นก็เลยทำได้แบบส่งกำลังใจไปให้เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยครับก็เลยส่งเป็นกำลังใจ
อืม อืมพอติดตามข่าวพอมันมีการสูญเสียเราในฐานะที่แบบเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งหดหู่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับพี่แบงค์
แปลว่าก็น่าจะเหมือนกับทุกๆคนนะครับนะที่
อืม
ได้ดูข่าวแล้วเราก็พอมีการสูญเสียแล้วเราก็รู้สึก เสียใจไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ
อืม
คือ พี่ๆทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
อืม
นะครับในหน้าที่เราก็แบบโอ้โฮสดุดีในความกล้าหาญ
อืม พี่แบงค์มองกล้อง
ครับของพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เสียใจนะครับแต่ทุกคนก็คือ ฮีโร่ของคนไทยทั้งประเทศครับ
อืมอย่างเห็นว่างานของพี่แบงค์ก็ถูกยกเลิกทางแบบทางอีสานใต้
ครับ
มาด้วยเหมือนกัน
ก็มีแค่งานมีงานเดียวครับด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากๆค่อนข้างที่จะรุนแรงเงี้ยครับ
อืม อืม
บางสถานที่ก็ยังไม่กล้าที่จะจัดงานแบบไม่สะดวกที่จัดงานแต่ว่าเราก็เข้าใจ เข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้เข้าใจในเหตุและผลครับก็เลย
อืม อืม
ไม่เป็นไรครับ
ตัวพี่แบงค์เองก็เป็นกระบอกเสียงในการแชร์ข้อมูลข่าวสารด้วยเพราะตอนนี้มันมีข่าวสารแบบข้อมูลเท็จต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่แล้วครับ มีข้อมูลภาพวิดีโอที่สร้างจากเอไอ
เออ
อันเนี้ยก็น่ากลัวมากเพราะว่าหลายๆคนก็แบบเข้าใจอะไรผิดๆเชื่ออะไรผิดๆจากเอไอที่แบบสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับช่วยกันแชร์ช่วยกันต่างๆแล้วก็รวมถึงมิจฉาชีพที่มีการเปิดบริจาคทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิดบริจาคจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบว่ามาฉวยโอกาสตรงนี้
เออ อืม
ในสถานการณ์ที่ทุกๆคนจะต้องแบบ ช่วยกันส่งกำลังใจให้กันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องคัดกรองข่าวให้ดีอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนเสพข่าวจากพี่ๆสื่อสำนักข่าวที่เราฟังกันอยู่ทุกวันติดตามกันอยู่ทุกวันที่น่าเชื่อถือครับ
อืม เชื่อถือ
สำหรับตัวแบงค์เองเป็นยังไงบ้างครับคือแบบว่าพอได้แชร์ข่าวนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยทางฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยมี feedback โจมตีเรากลับมายังไงบ้าง
ส่วนตัวแบงค์เองแบงค์ยังไม่โดนครับ
ครับ
แล้วก็แบงค์ก็ไม่ได้คำนึงถึงตรงนี้ว่าเฮ้ยเราแชร์ไปแล้วเราจะโดนใครแบบ feedback มาหรือเปล่าเพราะว่าแบงค์ก็ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งครับเราก็ รักในประเทศของเราและเราก็เป็นห่วงทุกๆชีวิตของพี่ๆแนวหน้าทุกๆคนนะครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของแบงค์และ
จริงๆแบงค์ได้เช็ค social ของตัวเองบ้างไหมคะว่ายอด follow ลดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบางคน
ไม่
อืม
ได้เช็กเลยครับเพราะว่าแบงค์รู้สึกอะไรแล้วเราอยากจะแชร์เราก็แชร์เลยเพื่อแบบว่าเออบอกข้อมูลเผื่อหลายๆคนที่แบบติดตามแบงค์แล้วแบบว่าไม่ได้รู้ข่าวก็จะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันเงี้ยครับเราไม่ได้ห่วงว่าเฮ้ยงานเราจะลดไหมอะไรไหม
อืม อืม อืม
ไม่ครับเพราะว่าแบงค์ก็ทำงานอยู่ในประเทศเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
แล้วฐานแฟนคลับอะครับเรากังวลไหมครับว่ามันจะน้อยลงเพราะว่ามันมีหลากหลายของเราก็มีฐานแฟนคลับที่เป็นแบบอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับแบงค์ไม่ได้ห่วงตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ทุกคนนะครับเนาะเราก็รักประเทศของเราเราก็เกิดที่นี่อย่างเงี้ยครับเรามีความภาคภูมิใจในที่เราเกิดมาอะไร
อืม
ผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรถูกก็ว่าไปตามถูก
กับเรื่องงานล่ะครับมันส่งผลกระทบอะไรกับเราด้วยไหม
ไม่กระทบครับไม่กระทบอาจจะมีแค่งานด้วยความแบบเหตุการณ์เนาะสถานการณ์มันรุนแรงเงี้ยครับบางสถานที่ที่แบบเป็นวัดหลวงเขาก็อาจจะมองดูแล้วก็ลองคิดดูแล้วไตร่ตรองดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังไม่เหมาะกับการจัดงานแล้วก็มีการเลื่อนไปนะ
อือฮึ อย่างแถบอีสานอืมอย่างแถบอีสานใต้พี่แบงค์ไปกับทางวงไปเล่นงานบ่อยไหมคะแถบอีสานใต้
ไม่ค่อยบ่อยครับไม่ค่อยบ่อยก็มีไปแสดงบ้างครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่โดยส่วนมากแบงค์จะอยู่แถบภาคกลางอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าตอนนี้มี plan ที่จะไปแถวๆนั้นบ้างเปล่าครับตอนเนี้ยงาน
ไม่มีไม่มีครับ
อ๋อถือว่าโชคดีไปใช่ไหม
ใช่โชคดี
ถ้าเห็นบอกว่าที่งานที่มันเลื่อนเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ยกเลิกกะทันหันใช่ไหมแบงค์
ก็กะทันหันนะครับ
อ๋อ
ใช่อย่างงานวันเนี้ยครับวันที่1ก็เหมือนเพิ่งจะ
ครับ
ยกเลิกไปเมื่อประมาณวันที่27ครับแต่ว่าก็เป็นการเลื่อนเป็นเคสแบบเลื่อนการจัดงานไป
ไม่ได้ cancel แค่เลื่อนการแสดงออกไป
แค่เลื่อน ครับ
อ๋อ
เห็นว่าแบงค์มี plan จะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยมันจะได้รับผลกระทบอะไรไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือแอบกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลครับเพราะว่าเดี๋ยวแบงค์ไปยุโรปครับไปยุโรปก็ทางนั้นก็ ไม่น่าจะมีอะไรก็ วันนี้ก็เพิ่งไปเดินเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าอะไรอย่างงี้มา
ผ่านยังครับ
เพิ่งไปยื่นวันนี้ครับ
อ้าว
แต่จะไปเดือนแบบว่าเดือนกันยานี้แล้ว
ไปเดือนกันยาใช่ไหมไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับพักผ่อน
ไป ร้องเพลงครับไปทำงานแบบแค่งานเดียวแล้วก็ได้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆครับ
อันนี้ไปคนเดียวหรือไปทั้งวง
มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กแล้วก็พี่เต๋า
อ๋อ
ไปกัน4คนครับ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะลิเกสู่โกอินเตอร์ถูกไหมครับ
ก็ประมาณนึงครับแต่ว่าแบงค์ไปร้องเพลงเราไม่ได้แบบว่าไปแสดงลิเกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าไปก็อยากให้ไปทั้งคณะเลยครับไปโชว์จัดเต็ม
อ๋อ ก็ถือว่าสิ้นสุดคอนเสิร์ตที่ใกล้จะมาถึงแล้วก็ไปนั่นเลยใช่ไหมครับ คือเอาเพลงใหม่ไปให้เขาได้ฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะได้ฟังเพลงใหม่กันด้วย
อ่ะสุดท้าย outing ของวงครั้งแรกด้วยไหมนะเป็นยังไงบ้าง
เป็นครั้งแรกครับกับการตั้งคณะศรรามน้ำเพชรมา 21 ปี
20 ปี
คือ outing เนี่ยมันเป็นการเปิดใจคุยทั้งหมด
เออ
recap ทุกอย่างที่ผ่านมานะครับก็
เออ
แบงก์ก็ตัดสินใจจัด outing คณะเอาทุกคนไปแบบไปพักผ่อนด้วยกันนะมีอะไรก็มาคุยกันก็รู้สึกว่า ตัดสินใจถูกที่เราได้จัด outing เราเติบโตมาด้วยกันนะครับส่วนมากทุกคนน่ะเริ่มมาด้วยกันอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
อืม
มันก็จะมีการทำงานเนาะการทำงานที่บางครั้งก็พอต่างคนต่างโตขึ้นก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองมีความรู้สึกเป็นของตัวเอง เรื่องบางเรื่องก็เลือกที่จะเก็บไม่เลือกไม่คุยกัน เรื่องเล็กเรื่องน้อยมันก็สะสมมาเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ ทุกๆที่ทำงานนะครับมันจะต้องมีเรื่องที่ ค้างคาใจกันกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
มันเป็นเรื่อง
ปกติ
ธรรมดาไม่เชื่อว่าที่ไหนจะไม่มีนะครับ
อืม
แต่ทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ด้วยการที่เราพูดคุยและเคลียร์ใจกัน
อืม เป็นทริปมีน้ำตาไหมคะ
มีน้ำตาไหม ถ้าถามแบงค์แบงค์เองไม่มีครับไม่มีแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันแบบอยู่ข้างในใช่ครับมันเหมือนแบบเฮ้ยมันได้ปลดล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่พี่ๆบอกแหละว่าแบงค์เป็นหัวหน้าที่ไม่พูดชอบเงียบ แต่ว่า outing เนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบงค์จะแบบปลดล็อกตัวเองว่า วันเนี้ยพูดนู่นนั่นนี่ปัญหาตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นและต่อจากนี้จะไม่เงียบแล้ว
อ๋อแสดงว่า
มีอะไรก็จะขอพูดเลย
ทุกคนได้เปิดใจแบบหมดเปลือกกับเราด้วยถึงมีปัญหาอะไรก็มีการมาปรึกษาเราแบบโดยตรงเลยทุกคนได้รับรู้หมดเลยทั้งวง
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็
ส่วนมากที่มีปัญหาคือเราเงียบใช่ไหม
อย่างเช่นแบบ มันก็อย่างเรื่องแบบเฮ้ยแต่งตัวช้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยแบบ คุณพ่ออยู่แล้วใช่ทุกคนแบบแต่งตัวช้าก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเราแบบ
มานาน
ก็มีก่อนหน้านี้ก็มีคุยกันมาบ้างแล้วนะแต่ว่า outing อะมันเหมือนเป็นการแบบ ทุกอย่างเป็นการขอความร่วมมือแบบพูดแบบ ขอความร่วมมือนะถ้าเราเป็นแบบเนี้ยมันจะดีมากเลยนะมันลิเกมันก็จะเลิกเร็วขึ้น
เออ
ใช่ครับก็คือเอาเหตุผลพูดทุกอย่างแล้วสิ่งที่แบงค์พูดอะมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ถ้าใครแบบอยากจะแบบ แนะนำอะไรหรือมีอะไรอะสามารถแบบแสดงความคิดเห็นได้เลยแล้วเราก็มาตกลงร่วมกันอย่างเช่นวันหยุดงานนะครับก็มีเสนอมาว่า จะแบบขอหยุดแบบนี้ได้ไหม2วันในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คุยกันก็สรุปที่ว่าเอาแบบนี้เดือนกันยาตั้งแต่ วันที่9จนถึงสิ้นเดือน เป็นวันพักที่ทุกคนจะไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยก็ตกลงร่วมกันทุกคนก็โอเค ใช่ประมาณนี้อันคร่าวๆครับ
มันทำให้การทำงานบรรยากาศในวงดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้นทุกคนแบบว่า แบบ คือสนิทกันมากขึ้นแล้วเราอยู่กันแบบพี่น้องจริงๆคำว่าพี่น้องมันต้องคุยได้หมดทุกเรื่องใช่ครับคุยได้หมดทุกเรื่อง มันดีอะครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานทุกคนก็จะทำงานสนุกมากขึ้น
ได้ปลดปล่อยความรู้สึกด้วยลงทุนไปเยอะไหมครับสำหรับ outing ครั้งแรกครั้งนี้
<laughs> ก็
จ่าย
จัด outing ก็ประมาณ200,000ครับใช่ครับก็ใช่ก็
โอ้ยนิดเดียว
มันก็คุ้มนะครับกับแบบอะไรประ
กับสิ่งที่ได้พูดคุยกัน
ใช่มัน
มันได้ผล
มี
มันได้ผลตลอดใช่ไหมไม่ใช่แบบพอเวลาผ่านไปแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบกลับ
คือเราจัด outing เพื่อความยั่งยืนในการทำงานและก็เพื่อคุณภาพของงานในทุกๆคืนครับแล้วก็พูดในสิ่งที่เราเป็นหัวหน้าคณะเราต้องการอะไร และทุกคนจะต้องทำแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบ ชี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครเถียงอะไรได้เลย
ปีหน้าน้องๆเตรียมตัวอยากจะให้มีอีกหนึ่งรอบไหมครับ
ก็มีครับแต่ว่าปีหน้าเราก็จะเป็นการปาร์ตี้แล้วเราจะไม่มีเรื่องเครียดอะไรทั้งสิ้นแล้วครับก็เป็นการปาร์ตี้พักผ่อนของคณะแบบทุกคนมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ไปจะเที่ยวกับครอบครัวอะไรก็
ก็ตามสบาย
ตามสบายเลยเต็มที่
โอเคครับ
มีวันหยุดแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะอินค่ะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ